มุก วรนิษฐ์อวดลุคสวยจึ้ง ฉลองวันเกิด 27 ปี ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับนางเอกสาวสวย มุก วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์นักแสดงในสังกัด GMMTV เป็นที่รู้จักจากการเป็นนักแสดงนำในซีรีส์ Ugly Duckling รักนะเป็ดโง่ จากนั้นเธอก็มีผลงานอื่นๆ ออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นสาวฮอตอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองอย่างมาก ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวมุก ที่มีอายุครบ 27 ปีเต็ม โดยเธอได้โพสต์ภาพตัวเองในลุคสวยแซ่บลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า 27 ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการ และเหล่าแฟนคลับ แห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์อวยพรให้เป็นจำนวนมาก บอกเลยว่าสาวมุก ยิ่งโตยิ่งสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆ เลยนะเนี่ย ชวนสะดุดตาไม่ไหวแล้ว แถมดูดีมีเสน่ห์มากมายเหลือเกินเลยค่ะทุกคน ขอบคุณข้อมูลมุก วรนิษฐ์